สบายดีผู้ชมนุมวัวใจลูกทงจู่ทานแบบเร่งหลาดผู้สมจูต่ตากครื่องเ่องเลยเตาแท่งซีเมนต์เนาะพอฤดูนี้มันเป็นฤดูฝนเลยบันทีสามสิบเดือนเจ็ดแหละมันก็มีพื้นเปียกซุ่มในกับห่างหายบริจูดฐานด้วยละแต่ฟื้นเหลือก็เลยว่ามันจูดซ้ำาะ ผู้ส้มได้เบิ่งกันว่าเขาจูดแบบเร่งหลัดเนาะจูดให้มันติดไว้จูดจากทั้งๆโดยที่เขาไ้จูดจากรลุมเนาะถ้าลุมมอก็มีแต่เปิดอากาศนะมันเขาเพื่อ,ไอไให้ไฟขอมันติดไงจูดไปได้ระยะหนึ่งปิดฝาแล้วก็เอาขี้ต้มมาจิกผู้สม้ม แต่ว่าทั้งด้านรูมดังไฟใส่คือเก่าด้ยเพราะว่ายันมันบดติดได้สมไฟใส่คือเก่าแต่การเฮากระด,ดังง่ายๆเนาะเอาโดนพื้นนี้ต่อสักด้านเทิงที่เถาจูดวางก่อนหน้านั้นเนะาะมันติดเลยเฮาจังเอาเมาแหนะใส่ทางรูมเนาะ แต่ฟื้นในเต้านี่นาจะยังบวติดไฟเ้ยผู้ชมแม่นอยู่ว่าเขาจูดมันติดอยู่สั้นเทิงแต่เมื่อเวลาเขาอัดฝาเนาะมันก็คอยม้อนลงไปเพราะว่ามันก็มีความสุ่มสังเกตไฟที่ตอนยังบวติดควันจะยังบวแห้งเนะผู้ชมนี่ ควันจะยังสัตว์เหเฮงเมื่อเวลามันติดเขาจะมาเบิ่งอีกผู้ชมเปล่งควันมันจะสัตว์แห่งคนนี้ เป็นตาถ่านแทงซีเมนต์ไฟเริ่มติดฟืนเอาแล้วผู้ซม นี่คือควันที่ว่าไฟเริ่มติดฟืนมันจะมีควันสัตว์ขึ้นมาเนาะจะแตกต่างกับต้นที่มันยังบุติดเนาะ ມັນຈະຄຍ สบายดีตอนเช้าผู้ส้มเมื่อเวลาผ่านไปมือคขินควันของเฮาก็ใกล้สะบิดแล้วเตาถ่านแทงซีเมนแล้วนะต่อไปนี่จะทำการปิดเตาผู้ส้มปิดเตาก็คือบวให้มันมีอากาศเลยเนะ จะเรื่นปิดจากบนจูดไฟเนาะจะมีหูหน่อยหนึ่งจัดเขาไปเปิดเลยมันมีอากาศเขาเลยแล้วจังอัดหูเปลวมันเนาะเดี๋ยวปลาไปอีก มือสองมือเขาก็จะได้ฐานแล้วถ้าเบิดควันนี่ที่ว่าปิดเตาได้เนาะปิดเตาเรียบร้อยแล้วผู้มแต่ว่าควันกับบริบดอกควันสีนงเงินปิดเลย ถ้าເບິ່ງກັນວ່າທ່ານເฒ่าຊິເປັນແນວໃດເນາະຖ້າເບິ່ງຕອນເປີດເນາະບາດ